ก็ล่าสุดนะครับทางด้านหลุยเนรี่เนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดถึงไฟท์กับสถาพรเนาะก็ประมาณว่าใจความประมาณว่าก็จะใช้สถาพรเป็นทางผ่านเพื่อที่ว่าจะชิงแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ต่อไปก็มองข้ามสถาพรไปเลยครับก็อย่างที่ทราบกันดีว่าสถาพรกับเนรี่ก็จะชกกันวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้แล้วเนาะก็เท่ากับว่าเหลือเวลาอีกเพียงแค่ สาม วันเท่านั้น ล่าสุดนะครับทางด้านหลุยเนรี่เนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าไฟนี้มีไว้เพื่อเคาะสนิม ผมห่างเวทีมวยไปเกือบปีจึงต้องยืดเส้นยืดสายสักหน่อย ก็หวังว่าผลไฟนี้จะออกมาอย่างที่ได้วางแผนไว้ ผมอยากเป็นแชมป์โลกอีกครั้งในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์แต่ตอนนี้อิโนเอะถือเข็มขัดทั้งหมด ดังนั้นถ้าไม่มีไฟใหญ่ที่น่าสนใจ ผมจะชกอยู่ที่รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์นี้ต่อไป ผมอยากเป็นแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์อีกครั้ง แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่จะทำที่น่าจะทำได้ เพราะว่าอิโนเอะยังถือครองอยู่ทุกเข็มขัด ถ้าเขาขึ้นรุ่นเมื่อไหร่ ขึ้นพิกัดใหม่เมื่อไหร่ ผมก็พร้อมที่จะชิงแชมป์ว่างชิงแชมป์ที่ว่างทันที ผมจะซ้อมให้หนักแล้วก็จะชกให้บ่อยขึ้นเป็นปีละ สามสี่ ไฟเพื่อที่จะรอโอกาสนั้น อีกอย่างตอนนี้ผมรั้งรองอันดับหนึ่ง ดับเบิลยู บี โอ ในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ดังนั้นถ้ามีไฟที่ดี หรือว่าไฟชิงแชมป์โลกกับทางด้านราฟาเอล เอสปิโนซาผมก็พร้อมขึ้นรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ทันทีเช่นกัน ก็สรุปใจความนะครับก็หลุยเนรี่เนี่ยกะว่าจะใช้สถาพรของเราเนี่ยเป็นไฟเคาะสนิม เพราะว่าอย่างที่ทราบกันหลุยเนรี่ต่อยไฟสุดท้ายก็เมื่อราวๆสัก เจ็ดแปดเดือนก่อนเนาะก็ได้เรียกว่าไม่ได้ชกมาร่วมๆประมาณแปดเดือนแล้วอะเออก็ได้เรียกว่าก็คือร้างเวทีไปอยู่ประประมาณหนึ่งเลย ก็เลยกล่าวว่าจะยืดเส้นยืดสายโดยไฟนี้ก็ขอเจอกับนักชกที่ไม่ได้เก่งอะไรมากมายอย่างสถาพรของเราเออเขามองว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ไฟหน้าก็น่าจะเป็นการ เคาะสนิมอีกสักไฟหนึ่งเพื่อยืดเส้นยืดสายหลังจากนั้นก็อาจจะเป็นไฟหนักๆไฟระดับชิงแชมป์โลกหรืออะไรต่อไปในอนาคต อันนี้ก็คือลุยนายเนรี่เนาะได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่าจะใช้สถาพรของเราเป็นทางผ่านในการยืดเส้นยืดสายในไฟนี้เพื่อที่ว่าจะได้ ชกไฟใหญ่ๆต่อไปในอนาคตครับ